สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิแคะแนวโน้มหุ้นวันที่ 5 พฤศจิกายน 64 นะครับ มาวิแคะกันก่อนเปิดตลาดนะ โดยหุ้นที่เราจะมาดูกันก็จะมี KBank BBL SCB PTOR SCC PTT EP AOT CBG แล้วก็ MTC นะครับ ซึ่ง MTC เพิ่งมาติดนะวันนี้ โอเค เราก็มาเริ่มต้นกันก่อนที่เซ็ตนะ ใน time frame 1 ชั่วโมงมีการกลับตัวขึ้นมานะครับ มาลง ทดสอบที่ 1,608 แล้ว เด้งนะ เด้งแล้วเด้งขึ้นมาตรงนี้พอดีนะ เด้งขึ้นมาตรง EMA นะ เด้งขึ้นมาตรง EMA ก็วัดใจนะ วัดใจถ้าผ่านได้นะ ผ่าน EMA ไปได้ก็ 1,630 1,630 นะ ก็เข้ามาอยู่ในกรอบนี้ 1,617 ถึง 1,630 นะ กลับมาอยู่ในกรอบนี้นะครับ ก็เฝ้าระวังว่าเฮ้ยอย่าให้หลุด 1,617 นะสำหรับตัวเซ็ตโอเค เราก็มาดูหุ้นรายตัวกัน หุ้นรายตัวตัวแรก KBank KBank ก็เขียวมานะ ก็ตอนนี้ มีแนว 145.5 เนี่ยเป็นแนวรับนะ ตอนนี้ก็ยืนแข็งแล้วนะ ถ้าวันนี้ยังยืนเหนือได้อีกก็มีโอกาสไปต่อที่ 153 นะครับสำหรับคนที่มีของก็ ถือต่อไปนะสำหรับตัว KBank นะถือต่อไปเลื่อน stop loss ด้วยเลื่อน stop loss มาวางไว้ที่ 140 บาทนะ 140 บาท ตัวถัดไป BBL ก็ขึ้นเหมือนกันกลุ่มแบงก์มาหมดเลยนะ ก็ ยังเป็นสีเขียวอยู่นั่นหมายความว่ามีโอกาสขึ้นไปทดสอบที่ 130 บาท 50 สตางค์นะ คุณก็วาง stop loss ไว้ที่ตรงนี้ 123.5 123.5 นะ ตัวถัดไป SCB ยังเขียวอยู่นะ ยังเขียวอยู่ก็มีโอกาสขึ้นไปต่ออยู่เหมือนกันนะ 137 นะ คือแนวต้านถัดไป คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ 127.5 ตัวนี้PTT ก็ล่วงลงมาตรง แนวรับสำคัญนะที่ 37 บาท ก็รอดูตรงนี้นะ ถ้า รับอยู่ ก็มีโอกาสเด้งนะ แต่ถ้ารับไม่อยู่เนี่ยมารอดูแถว 35.75 นะครับ คนที่มีของนี่ถ้าหลุดตรงนี้ก็ดูไม่ค่อยดีแล้วนะ หลุด 37 ดูไม่ค่อยดีแล้ว OR หลุดกรอบไซด์เวย์มานานนะ คราวนี้ก็ ยาวอ่ะ นะ ยาวเลยแหละ คราวนี้เราจะมาดูกันว่า รอได้ที่ตรงไหนโอ้ อันนี้ตอนที่เขาเปิดโดดขึ้นมาคือ22เนาะมีแนวรับตรงนี้แล้วกัน ตรง22บาทนะครับ ตอนที่เปิด IPO อ่ะนะก็ลองดูนะ เราคนไม่มีของอย่าเพิ่งเข้าไปเก็บนะอย่าเพิ่งเข้าไปเก็บรอ2เขียวหรือว่ารอให้มันยืนเหนือ EMA 75ก่อนค่อยเข้าไปนะ SCC ก็เป็นแนวโน้ม sideway นะครับตอนนี้ก็ ถ้ามันเป็น sideway เนี่ยอย่าเข้าไปเทรดนะเพราะว่าเขากำลังสู้กันอยู่ไว้คนที่มองขึ้นมองลงเนี่ยกำลังสู้กันนะไปเทรดช่วงที่มันเป็นเทรนด์แบบเนี้ย มันจะมีโอกาสได้กำไรเยอะกว่าถ้ามันเป็น sideway แบบนี้ก็ผ่านไปก่อนนะเห็นไหมเป็นภาพแบบ เปรียบเทียบกันชัดๆเนี่ยกรอบมันอยู่แค่นี้เอง เนี่ย นะ กรอบมันแค่นี้เอง นิดเดียวนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเทรนนี้คือกรอบแบบนี้ ขึ้นมาเยอะ เนาะ เพราะฉะนั้นหุ้น sideway อย่าเพิ่งเข้าไปเทรดนะ ไป PTTEP ลงมาที่ EMA 75อย่าหลุดนะ115 บาทเนี่ยอย่าหลุดถ้าหลุดก็110 บาทเลยเนาะ110 บาทเลยก็ตอนนี้ก็เฝ้ามองเขาอย่างเดียวนะ PTTEP ก็ รอดูนะสองเขียวเมื่อไหร่ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง AOT AOT ก็น่าสนใจนะเพราะว่า ยังเป็นขาขึ้นอยู่ยังยืนเหนือ EMA 75 นะแล้วก็ยืนเหนือแนวรับที่ให้ไปคือ 64.25 HA เป็นสีเขียวอยู่นะ คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ 64.25 นะตอนนี้นะ แล้วก็แนวต้านถัดไปก็ 68.75 CBG ก็เป็นแนวโน้มขาลงนะตอนนี้ ฟอร์มตัว sideway อยู่ว่าจะเอาไงดีนะฟอร์มตัวอยู่นะ ก็อย่าพึ่งนะครับอย่าพึ่งเข้าไปเทรดนะ ถ้ามันสองเขียวอยู่ข้างล่างนี่มันขึ้นได้ไม่เยอะนะ สองเขียวอยู่ข้างล่าง สักพักร่วงลงมาเนาะมันไม่เหมือนอยู่ข้างบนข้างบนนี้มันไปได้ไกลกว่า รอหน่อย รอหน่อยนะสำหรับตัว CBG ก็ตอนนี้ คนที่มีของนะตอนนี้เนี่ยเลื่อน stop loss อย่างเดียว เป็น118 บาท 50 สตางค์ stop loss คือตรงนี้นะหรือ จะ play safe คือเอามาไว้ตรงนี้เลย ตรงนี้ จุดที่มันเคยโลมา 121.5 นะล็อกไว้ตรงนี้ดีกว่าอันนี้มันนั่นไป 121.5 ตรงนี้นะ ถ้าคุณแบบ ซื้อตั้งแต่ช่วง117 118วางไว้ก่อนล็อกกำไรไว้หน่อยนะถ้ามีกำไรก็ล็อกไว้นะช่วงนี้ MTC MTC ขึ้นมาแรงนะ 5.79% ก็ 2 เขียวเหนือ EMA ด้วยนะแต่ว่ามันยังมีกรอบแนวต้านแข็งๆอยู่บริเวณตรงนี้ 64 65 บาทเนี่ย 65 บาทเนี่ยตรงนี้เห็นไหม มีคนติดแถวนี้เยอะนะ แถวนี้เยอะ สามช่วง คนที่ติดแถวนี้นะ แต่ว่าถ้าผ่านไปได้ก็ลุ้นไปที่กรอบบนเลยนะ ตอนนี้คนที่มีของ MTC วาง stop loss ไว้ที่ 59 บาทนะครับก็ครบถ้วนนะ ทั้ง 10 อันดับนะก็ ถ้าเพื่อนๆถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์นะสำหรับคนที่อยากเรียนรู้ระบบเทรดแบบ Money Better ก็จะมีการเปิด คลาส private นะก็คือสอน เป็นวิธีการอ่านค่าหาแนวรับแนวต้านหาจุดเข้าออกแบบคมๆแล้วก็จุดที่แบบว่าสำหรับคนที่ทำงานประจำคนที่ ไม่มีเวลาเฝ้าเนี่ยเราก็จะมีแบบระบบ alert ให้นะ เราตั้งค่าเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะเฝ้าหุ้นให้เรานะหรือว่าหุ้นที่เราสนใจนะ แบบว่าเฮ้ยอันนี้มันลงมาเยอะแล้วมันถ้ามีสัญญาณให้ซื้อ ก็ให้มันเฝ้าให้เราได้แล้วก็มันก็จะบอกเรานะครับถ้าสนใจก็สามารถสำรองที่นั่งได้ที่เบอร์โทรผมนะครับแล้วก็ไลน์ตัวนี้เข้ามาสอบถามได้นะเฮ้ยรายละเอียดมันเป็นยังไงนะ ก็ประมาณนี้นะครับวันนี้คงประมาณนี้ สวัสดีครับ